อ่อมไก่จ้ะ อ่อมไก่ใส่ผักกะหล่ำ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ มาจ้า อ่อมไก่กันจ้า พี่น้องเอ้ย แกงอ่อมไก่ใส่กะหล่ำแซ่บๆ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ ใส่ข้าวเหนียวจ้า สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ ร้อนร้อน นึ่งข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียว ร้อนร้อนร้อน นึ่งข้าวเหนียวกินกับอ่อมไก่ค่ะ อุ่นอีกสักหน่อยให้มันนิ่ม เราค่ะ สุกแล้ว เรียบร้อย โอเค ปิดเตา ปิดเตาได้เลย ชิมดูดิ โอ้ย ยังไม่ได้ชิม แซ่บๆ จ้า เลิศ โอเค ตักแกงอ่อม ไม่อยากเยอะ เอาพอดีพอดี โอเค ปิดฝาไว้ ข้าวเหนียว คู่กับข้าวเหนียวพอดีเลยค่ะ อร่อยๆ มากินด้วยกันค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนค่ะ ข้าวเหนียวเพิ่งนึ่งสุก อร่อยๆ นะคะ กินด้วยกันค่ะ